ก็สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ BEDE HD นะครับผมก็วันนี้ก็จะมา สอนวิธีการหามะพร้าวนะครับผมเอาไปขายในไหนนะครับ มาดูกันนะครับ ก็อยู่ในเซิร์ฟ Hangar เหมือนอีกเช่นเคยนะครับผมเซิร์ฟประจำพี่เลยนะครับผมโอเค ขั้นตอนแรกเราก็กดเข้าไป GPS นะครับผมแล้วก็เข้าไป เกษตรนะครับ แล้วก็ไปตรงหาคำว่าสวนมะพร้าวนะครับผมมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้เลยนะ ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เป็นที่ประจำที่พี่เล่นเลยนะครับ โอเคนะครับ ง่ายๆนะครับผม เข้าไปตรงที่มะพร้าวแล้วก็ กด N ไปเลยนะครับผม ง่ายๆนะครับผม นะครับ เดี๋ยวพี่ขอแคปหน้าจอไว้เป็นคลิปปกนะครับ ปกคลิปดิ โอ้นี่พูดยังไงวะเนี่ย โอเค เราเก็บไปเถอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่ขอตัวไป เก็บก่อน โอเคเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป ทำการ ไปเซเว่นกันเลยนะครับผม การไปเซเว่นนะครับ กดทับเหมือนเดิมนะ GPS แล้วก็ไปสถานที่ต่างๆนะครับผม แล้วก็เซเว่นโอเค มันขึ้นมาหาแล้ว เราไปกันเถอะนะครับผม นะครับผม ใครที่อยากจะเข้าแก๊งพี่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ID อะไรบอกมาได้นะครับ พี่ stream ทุกวันนะครับผมเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ใครที่อยากจะเรียนรู้การเล่น GTA Serve Hangar แล้วก็ ทักแชทมาได้นะครับผม ในเฟซ บันดิเซลนะครับผม โอเค นะครับ เราขี่รถไปกันเถอะนะครับ <coughs> นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะถึงตรง หน้าแก๊งโจโจ้แล้วนะ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะแหลกนิดนึงนะครับผม เพราะเด็กเยอะมากนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟ Hangar เรากำลังจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม คนเล่นเยอะเหมือนเดิมนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้เล่นหรือเล่นเซิร์ฟอื่นอยู่ก็พี่ก็แนะนำให้มาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ เซิร์ฟเนอร์หนึ่งโนหนึ่งของพี่เลยนะ เป็นเซิร์ฟแรกพี่เลยนะครับผม โอเค นะครับ มันจะถึงตรงเซเว่นแล้วนะ แต่รู้สึกว่ามัน lag แล้วนะ โอ้โห รู้สึกว่า lag เกินนะฮะ มือถือพี่มันต้องซื้อใหม่แล้วนะ ทั้งมือถือทั้งคอมพี่ต้องเก็บเงินซื้อใหม่แล้วนะครับผม โอเค นะครับ เราจะถึงเซเว่นแล้วนะครับผม เซเว่นอยู่ข้างหน้าเราโอ้โห รู้สึกว่าเขาไล่กันอยู่นะ ไม่เป็นไร โอ้ รู้สึก โอ้โห my god ยิงกันเลยกันเนี่ย โอ้โห แก๊งอะไรเนี่ย แก๊งอะไรวะ นี่พี่ไม่ทราบนะ เราไม่ขอยุ่งเลยนะครับ เราเป็นเด็กสร้างบ้านนะครับผม โอเค เราไม่สนใจ เราเข้าไปเซเว่นก่อนเลยเรา โอเค ให้เขาตีกันตายกันข้างนอกดีกว่านะครับ เราไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะครับ เพราะผมเป็นเด็กเนิร์ดนะฮะ เด็กเนิร์ดนะฮะ วิธีการขายก็กด N แล้วก็ไปตรงที่ขายให้เซเว่นนะครับ มันก็จะมีขึ้นบอกว่าเรามีกี่อันนะครับผม แล้วก็ขายไปนะครับ อันหนึ่งมันประมาณ 200 กว่าบาทนะครับผม ก็ถ้าใครอยากได้เยอะอยากได้น้อยก็ ขนเยอะๆนะครับผม มีเด็กใหม่มาขอนะครับ ว่าทำคลิปหน่อยหรือไม่รู้ว่าขายตรงไหนนะครับ โอเค พี่ก็บอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระทืบไลค์ด้วยนะครับ ใครไม่กระทืบนะ พี่หมัดตรงใส่นะ